ส้ม ส้ม ส้มลูกใหญ่มาก ทุกคน ส้มลูกใหญ่มากเลย
หวานมาก
หวาน อร่อย
สายน้ำผึ้งอะ
อร่อย ชื่นใจ
สายน้ำผึ้ง
แกะให้หน่อย
ใส่ขยะ สายน้ำผึ้ง
ใส่ถุงเนี่ย เป็นคนอะไร เป็นคนแกะ
แกะได้
เป็นคนแกะ แกะส้ม
อ๋อ
ฮะ
รู้แล้วหนูจะไปเซ็นทรัลเพราะอะไร
ไปเพราะอะไร
ปากกาหนูหมด ลืมเลย
หวานอร่อย หวานไหม
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เห็นคนติงตองแล้วทุกคน
หวานเจี๊ยบ
กล้องมันดิ้น มันก็เลยแบบถ่ายลำบาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทางมอเตอร์เวย์นะคะ
โทเวย์
โทเวย์ค่ะทุกคน โทเวย์ เส้นทางฟิวเจอร์รังสิตค่ะทุกคน พี่หน่อยก็ลงจากโทเวย์แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปวันพฤหัสเด้ลูก คิมได้ยินปะ โอ้ย อ้าว
กินแตงโม หรือกินโดนัท
เอ้า อะไรขนาดนั้นนะ
น้ำตาลทั้งนั้นเลย
เอา เออ
หวาน
ทั้งแตงโม ทั้งโดนัทพี่น้อง
น้ำตาล
จักสิบรรยายจังได เอ้า โอเค ทั้งแตงโม ทั้งโดนัท จัดไป